ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะยืดกล้ามเนื้อกันนะคะ เดี๋ยวเรามายืดกันเนาะ นั่งทับส้นเท้าหายใจเข้า ประสานมือดันขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นหาเพดาน หายใจออกเก็บคางชิดอก หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ลดมือลงมือสองข้างแตะหัวไหล่ค่ะ แล้วหมุนเป็นวงกลมนะ ให้ศอกหมุนเป็นวงกลมนะ 2 3 4 5 reverse ค่ะ ย้อนกลับค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ นิวาสแขนสองข้างขึ้นตรงๆค่ะ หายใจเข้า ส่งแขนขวาค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปด้านข้างค่ะ ค้างไว้ค่ะ 5 4 แขนซ้ายเหยียดข้ามใบหูไว้นะคะ แล้วค่อยๆกระยิบกระดึบกระดึบมือขวากลับมาค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ วางแขนซ้าย แล้วค่อยๆเอียงตัวไปทางซ้ายค่ะ ค้างไว้ 1 2 3 กลับมาตรงกลางค่ะ ยกแขนสองข้างขึ้น หายใจออก ลดมือลงค่ะ ต่อไปเราจะยืดหน้าแข้งนะส้นเท้ากันนะคะ เดี๋ยวขอหันข้างให้ดูเนาะ จะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะยกหัวเข่าขึ้นนะคะ ให้หน้าเท้าเป็นตัวรับน้ำหนักนะ หายใจเข้า เอามือวางประคองไว้ ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยข้างลำตัวค่ะ ยกขึ้น 1 2 3 วางเข่าลงค่ะ กลับไปสู่ท่าโต๊ะค่ะ เราจะทำ cat and cow นะคะ หายใจเข้า ยกอกขึ้น แอนหน้าท้องลง หายใจออกเก็บคางที่อกตามองที่สะดือโก่งหลังเยอะๆค่ะ หายใจเข้า ยกสะโพกขึ้น เชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางที่อกตามองที่สะดือ หายใจเข้า อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอก หายใจเข้าครั้งสุดท้ายนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ ส่งขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ กดส้นเท้าลงค่ะ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 ค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ วางเข่าซ้ายค่ะ ยืดขาขวา เราจะกดส้นเท้าขวาลงให้ใกล้พื้นให้ได้มากที่สุดนะ 5 4 3 2 1 วางเข่าขวาลงค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นอีกครั้งค่ะ แล้วยืดแขนขวาตรงไปด้านหน้าค่ะ เก็บท้องนะคะ แล้วค่อยๆงอเข่าซ้ายค่ะ มือซ้ายจับปลายเท้า มือขวาจับปลายเท้าซ้ายค่ะ แล้วเตะขาขึ้นค่ะ 3 2 1 ค่ะ ค่อยๆวางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ยืดแขนขวาไปด้านหลังค่ะ ส่งแขนซ้ายไปด้านหน้า ทรงตัวดีแล้ว พับขาขวาเข้า แล้วอ้อมมือซ้ายไปจับปลายเท้าขวาค่ะ แล้วเตะขึ้นค่ะ 1 2 3 4 5 กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น กดส้นเท้าลงติดพื้นนะคะ ใครไม่ไหว เขย่งเท้าซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนได้เนาะ แล้วค่อยกดส้นเท้าลงติดพื้นค่ะ กดหัวไหล่ ห่างหูค่ะ โด่งสะโพกขึ้นหาเพดานเยอะๆค่ะ แล้วค่อยๆเลื่อนเท้าไปด้านหลังอีก นิดหน่อยแล้วเลื่อนลำตัวไปด้านหน้าสู่ท่าแพลงค่ะ งอเข่า ดันสะโพกขึ้น แล้วม้วนลำตัว ดันไปอีกรอบหนึ่งค่ะ สู่ท่าแพลงโพสค่ะ ยกสะโพกขึ้นสู่ท่า Downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าเตะขาขวาขึ้น สัก5 รอบ 2 หายใจเข้าออก วาง หายใจเข้าเตะ หายใจออกวาง หายใจเข้าออกเตะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้าค่ะ เตะซ้ายค่ะ วาง เข้าเตะ ออกวาง เข้าเตะ หายใจออกวาง เข้าเตะ หายใจออกวาง เข้าเตะ หายใจออกวาง ก้าวเท้าขวาตรงกลางระหว่างมือค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาค่ะ ยกแขนสองข้างข้างใบหูค่ะ หลังเก็บให้ตรงนะคะ หายใจออกค่ะ งอศอกหนีบสะบัก หายใจค่ะ งอศอกหนีบสะบัก บิดไปทางขวาค่ะ หายใจออก หายใจเข้า แล้ววางมือลงตรงกลางค่ะ ส่งสะโพกไปด้านหลังค่ะ ยืดปลายเท้าขวาค่ะ ใครที่รู้สึกตึง เฟล็กหน้าเท้าด้วยนะคะ ให้ส้นเท้าขวา ติดพื้น หายใจเข้า ยืดลำตัว หายใจออกพับตัวลงค่ะ ทีนี้เราจะเพิ่มเลเวลด้วยการทำเป็น cat and cow นะ หายใจเข้าแอนหลัง เชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลัง เก็บคางชิดอก เข้าขึ้นแอนหลังค่ะ หายใจออกโก่งหลังค่ะ เหมือนเรา ทำ cat and cow เลยนะ หายใจเข้าเชิดหน้าขึ้นแอนหลังค่ะ หายใจออกโก่งหลังค่ะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ ฝ่าเท้าขวาวางลงค่ะ หายใจ ส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ แล้ววาดวงกลมค่ะ ไปด้านหลัง 1 2ลาบหลังเท้าซ้ายได้ลาบค่ะ รับไม่ได้ไม่เป็นไรตั้งไว้ก่อนได้ 3 4 5 กลับไปตรงกลาง เอ้ย ก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้ายสู่ท่า downward facing dog ค่ะ ก้าวเท้าขวา เอ้ย ก้าวเท้าซ้ายไปตรงกลางระหว่างมือ วางหัวเข่าลง วางหัวเข่าขวาลงค่ะ แล้วยกลำตัวขึ้นส่งแขนขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้ตรงนี้สักครู่ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก งอศอกเข้าแล้วบิดลำตัวไปทางซ้ายนะคะ 1 ยกขึ้น 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออก กดสะโพกลงค่ะ แล้ว เหยียดขาซ้ายเป็นเส้นตรงนะคะแล้วตั้ง หน้าเท้าขึ้นให้ส้นเท้าเป็นตัวรับน้ำหนักนะคะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับตัวลง ทีนี้เราจะทำ option ต่อไปนะคะด้วยการ อยู่ในท่านี้แต่ทำ cat and cow นะจ๊ะ โก่งหลัง แอนหลังไปด้วยโก่งหลังไปด้วยสำหรับ ท่านี้นะ หายใจเข้า เชิดหน้าขึ้นแอนหลังหายใจออกโก่งหลังค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้าขึ้น หายใจออก โก่งหลังเก็บคางชิดอก หายใจเข้า หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอก ครั้งสุดท้ายค่ะหายใจเข้า หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอก เท้าซ้ายเต็มฝ่าเท้า ยกไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดาน แล้ววาดเป็นวงกลมค่ะ 1 2 3 4 5 แล้ว ก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวา สู่ท่า downward facing dog ค่ะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าระหว่างมือค่ะกดสะโพกลงค่ะ หายใจเข้าดันสะโพกไปด้านหลังไปเท้าถีบพื้นค่ะ แขนปรับได้ตามความยืดหยุ่นเลย หายใจเข้า หายใจออกกดสะโพกลง หายใจเข้ายืดขึ้น สัก5 รอบนะ หายใจออกดันไปด้านหน้า หายใจเข้าดันสะโพกไปด้านหลัง หายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้า หายออก ดันสะโพกไปด้านหลังครั้งสุดท้ายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้ายสู่ท่า downward facing dog อีกรอบค่ะ ก้าวเท้าซ้ายไปตรงกลางระหว่างมือ วางเข่าขวาลง ราบหลังเท้าขวาลง หายใจเข้า ยืดลำตัวขึ้น หายใจออก ดัน ปลายเท้าไปด้านหน้าค่ะ ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง หายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า ดันสะโพกไปด้านหลัง ดันฝ่าเท้าเหมือนเราจะถีบไปด้านหน้าเลยนะ หายใจออก ดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกดันสะโพกไปด้านหลัง หายใจเข้าดันสะโพกไปด้านหน้าครั้งสุดท้ายนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ ก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวา สู่ท่า downward facing dog กดหัวไหล่ห่างหูนะคะ กดส้นเท้าติดพื้นค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 แล้วนั่งลงทับส้นเท้าค่ะ ให้ปลายเท้าให้ปลายนิ้วโป้งเท้าชิดติดกันแล้ววางสะโพกลง เหยียดมือไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้ค่ะ 3 2 1แล้วค่อยยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ก้นกดหาพื้นนะคะ ใครที่ส้นเท้าลอยไม่เป็นไรนะคะ เอาหมอนมาลองที่สะโพกได้ เอามือ พนมถึงกลางหน้าอก เอาศอกขัดหัวเข่าค่ะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5 แล้วเหยียดมือไปด้านหน้าค่ะ ขายังอยู่ที่เดิมนะ ค้างไว้ 5 4 วางศอกได้วางค่ะ 2 1 ค่ะ กลับมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ อย่าลืมมาฝึกกันในทุกๆคลิปนะคะ เพื่อให้ ร่างกายยืดเหยียดเพิ่มขึ้นนะคะ โยคะบำบัดวินัยคือสิ่งสำคัญอย่าลืมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ